สวัสดีครับพบกับรายการ The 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 On ที วี โอ้โหแล้วก็กระผม สุยเลือดหลักๆแหมมะม่วเฮ้ยเฮ้ยผมผมคือ Dr.Beer นั่นเอง สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า ห้าหมื่นเก้าหกหมื่นเฮ้ยหกหมื่นดิ หกหมื่นหนึ่งแสนสอง สองล้าน สองแสน ทั้งหมดเป็นห้าบาท ไปแล้ว อันนี้ก็คือ Among the Sleep part ที่ สอง นะครับ Q และ E Q และ E Pick around คานดีกว่าครับ ปลอดภัย ปลอดภัย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะ เอ้ย ไปเดี๋ยวครับ อ๋อ ปีนขึ้น เออ นั่นแหละใช่ได้ เฮ้ย โอ้ย สีวิไลเหลือเกินเนาะมึง เป็นสู่ความสีวิไล ประตูเปิดอยู่ ประจันบานแม่ง เฮ้ย ล็อก เฮ้ย เสียงอะไรวะ แม่เปล่าวะ มา เออ เปิดดิ เปิด โอ้โหย
Oh, thank you.
เออบางขอบคุณบางที
Something's not right. We need
ไม่ดีเลยที่เจอแม่เธอ
to find your mother.
ไม่ดีเลยที่เจอแม่เธอ เฮ้ยเสียบปลั๊กครับ ไม่เสียบมั่ง โอ้ย โอ้โหยโอ้โหยหมอบก่อนครับหมอบก่อนเป็นทหารต้องหมอบครับ ทำไมทำไม ฝึกการเป็นทหาร เปิดสิ วู้ ขานะ
We have to be very quiet.
โอ้โห มันเงียบมากเลย นะ
No one might be listening.
เราต้องฟัง อะไร อะไรครับ เราต้องฟังโอ้โหลืมตัดเสียงครับแหมท่านผู้ชม ปีนไม่ได้ อะไรวะนะ ทีวี โอ้โหร้อนเหลือเกิน ว้าวเฮ้ยเฮ้ย ขนลุกทั้งตัวแล้วครับท่าน หนังโป๊นี่ปิด โอ้โห อะไรครับอะไรครับ โอ้โหขนลุกมากอ่ะ นี่มึงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าให้รู้นะ อยู่ในนี้ได้ไหม อะไร โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนทหารในสมรภูมิรบอย่างนี้ เราต้องดูรูปภาพวาด อันนี้เป็นเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างกำลังเฟี้ยงข้าวของอยู่อะ เนี่ยอันนี้คือเก้าอี้แมวอันนี้คือเหมือนเป็นคนนี่ในมือคนเนี่ย เป็นเหมือนกับพวกแก้วน้ำอ่ะอันนี้ก็เป็นผมเปียเนี่ยผมเปียนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปีนก่อนปีนก่อน กลัวมากเลยเนี่ย อะ Slender Man ก็ว่ามันไม่น่ากลัวนะอันนี้แม่ง น่ากลัวกว่าอีก เฮ้ย ไปไหนต่อดีเนี่ย ต้องลากเก้าอี้ใช่ไหม ขี้เกียจลากนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ทหารครับเราคือทหารเด็กน้อยนั่นเอง คืออ่าแก๊กแก๊ก อุ้ยตกใจหมด โอ้โหแล้วมึงดูหน้าทำรองเท้าด้วยอ่ะ เปิดไม่ได้ครับ ถึงรองเท้ามาเล่นแล้วกู หมอบก่อนหมอบก่อน มีถังดับเพลิงด้วย ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์มาอะไรตรงแถวๆนี้ อุ้ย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  เกิดอะไรขึ้นครับ แม่ครับแม่อยู่ไหนครับ แม่ ไม่รู้กูกดไอพี่เท็ดดี้เออพี่เท็ดดี้ช่วยได้ทำไมล่ะฮะมีเท็ดดี้ฮะ แม่ เท็ดดี้ช่วยเราได้ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น โอ้โหคือ ทำไมมันไม่ยอมอุ้มเท็ดดี้ให้อัตโนมัติเลยวะ ดึงออกมาสิเอออย่างนี้สิ เอา นี่กูต้องกด F บ่อยๆนะเนี่ย เออลำบากเหลือเกินกู เออ เอา และฮ่าหน่วยนาวิซิลเตรียมบุก โอ้แม่ครับอยู่ไหนครับ แม่ผมเป็นทหารนั่นเนี่ยผมเป็นนาวิซิลเอาเฮ้ยดินชัก เอาผมเล่นเป็นนาวิซิลโอ้โห save วิ่งด้วยเฮ้ย save วิ่งเพื่ออะไรอ่ะ อ่ะกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะตอน save วิ่งเนี่ย ไม่มากก็น้อย อึช แม่ อะไรอ่ะ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วทำไมมันปูดได้วะ เฮ้ยแม่อยู่ไหนอะผมร้อนอะผมต้องการ air conditioner กูเสียวมากเลยอะ โอ้ยเอ้าโอ้ย แม่งโอ้ย กูเครียดนะเนี่ยฮะรู้ไหมผมเครียด แอปเปิลนะฮะใครขว้าง อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจโซฟาว้าเออเออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้กูแอบก่อน กูแอบก่อน ทำไม เออ ไม่กูมีเท็ดดี้นะเว้ย ฮะ ไม่รู้นะมันอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้เพลงเราลบเหลือเกิน ไม่รู้อ่ะ เท็ดดี้ใช่พ่อนายครับท่านครับน้อง เฮ้ยเงาอะไร เฮ้ย จักรยานนะแหม fixed gear ด้วยโอ้โห นี่คือ fixed gear แหมเอ้ยไม่ใช่ fixed gear เสือหมอบ แหมจักรยานเสือหมอบเนี่ยโอ้โหรุ่นเก่ากึกด้วยโอ้โหไม่ใช่เสือหมอบด้วยเป็นจักรยานมีเกียร์ปกติเขาเรียกเรียกว่าอะไรนะ touring อ่ะ
Oh,
ขึ้นนะ
what is this?
เออ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยสับสนว่ะ โอ้โห สามารถ เห็น reflection คืออะไรวะ
It's her, but it,
เฮ้ยเธอ
it seems more like
นั่นมัน เธอนี่แต่ มันไม่เท่า
a memory.
ความจำอะไร หรือไง ใส่ผ้าไหม สองบาทห้าสิบ แท็บ open เออ ขึ้น ลงไป มีอะไรอยู่หลังไม่มีครับ โอ้โห สิวเลยได้เกินนะ saving ครับแหม ดีครับที่มัน save โอ้โหนี่มัน
Are you all right?
โอเค นายนายโอเคไหม ใช้ teddy ไม่ได้ครับ เฮ้ยถ้าตกไปเป็นไงวะ
Whoa. What is this place?
โอ้นี่มันที่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่มันที่ไหนเนี่ย
A playhouse? What's that doing here?
เอ๊ะบ้านของเล่นนี่ มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แหมจะจบเท่านี้หรือเปล่านะ
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
มัน ล็อกนะ
เอาเฮ้ย ต้องเอาชั้นไปด้วยหรือเปล่า เออ เอายังล็อกอยู่เหมือนเดิม วิ เอออย่างนี้นี่เองกูลืมแปล ให้เอาเอาเอาพี่หมีคืนเงินเข้าไปครับ
Look at this
โอเคนี่เปิดแล้วนะ ดูสิ
อะไรครับเนี่ย ดูจากแผงวงจรครับ
Listen. There it is again.
ฟังสิ
It sounds like it's coming from behind this door.
นี่ลองฟังตั้งเสียง มันชอบมาตลอดมันมาจาก ประตู เนี่ย
There must be a way to open it.
เราต้องเปิดมัน
It seems like these are connected somehow.
เปิดเพื่ออะไรครับ
เราต้องติดต่อ
Connect ก็คือติดต่อติดต่อแล้วหรือเปล่า มีหี อะไรครับเนี่ย
Maybe it requires some sort of key.
อาจจะต้องหากุญแจ
Is there anything we can use?
นี่เหรอกุญแจนี่มันสร้อยแม่นี่หว่าจำได้ เอ้า เฮ้ย
ปิดแอด
ปิด โอ้ยเมาครับ เออโอเคที
Ah, look!
ดู
What happened?
ดู
Why didn't it open?
เกิดอะไรขึ้น
Hmm. Let's find a way to open it.
มันจะเปิด แล้ว ทาง อ๋อนี่ไง
นี่ไง
What did you find?
โอเคเดี๋ยวฉันหา
Hmm.
นะ
It's rather small, but it looks like my paws might fit.
มันเล็กไป นะ อาจจะต้องมันฟิตเกินไปนะ
Uh,
อะไรฟิตครับโอ้โห
aha!
ฟิตฟิต
It's a button.
อ่า
That's it.
เรียบร้อย นี่มัน
เปิดหรือยังครับ
It seems like the memory you share with her
ที่
unlocked the door.
เราจะปลดได้ด้วย
ความทรงจำ
Maybe if we can find more memories like this,
โดย memory เรา ต้องไปตามหา memory
it might bring us to her.
memory คือความจำไงวะ
It looks like we need three more.
อาจจะต้องมี
I wonder where this will take us.
ที มอมากกว่าสามหรือว่าไง
And to be honest, it scares me a bit.
เอเรา ต้องมีความซื่อสัตย์นะกล้าหาญ
But don't worry,
อดทน
I'll do my best to keep you safe.
ฮึด
อาจจะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ
Pick me up whenever you're ready to go.
เดี๋ยวฉันจะช่วยแทง
โอ้โหมือมือเราครับ โอเค เด็กนี่น่าจะกลัวมากอะบอกตรงขนาดคนโตอย่างผมนี่ยังกลัวเลย เออเข้าได้สักที พอได้แล้ว โอเคเอาตูดลง เฮ้ย ขนลุกขนชังทั้งตัว แหลกมากครับ โอเคงั้น ผมก็ ขอ จบ หรือเปล่า นะ เดี๋ยวผมต้องขอเตรียมใจไว้สัก สัก สักวันหนึ่งนะนะขอขอนั่งเล่นเกมแบบออนไลน์แบบ เอส ดี กันดั้มนะขอทำใจสักสักวันหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นต่อนะครับงั้นก็ขอจบ part ที่สอง เพียงเท่านี้ ปุ่มไหนเอ่ย F